ได้ด้วยนะต้องเอาให้ลงให้ได้นั่นก็เป็นเสมือนสวยอายุโคแล้วก็ว่าเราเป็นเป็นคนหรือว่า มีภาระต้องทำงานมากยิ่งมีครอบครัวเนี่ยต้องทำงานมาก ใช้แล้วก็ทำแล้วมีเหตุที่ต้องใช้ต้องกินต่างๆนานา อ่าสามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดไปถึงเจ็ดสิบเนี่ย อันนี้ชักมีหลานมีลูกแล้วต้องมีหลาน ดูมีสมบัติ อันนี้ก็ต้อง โดยอายุสุนัขนะก็เทียบกันนะ ต้องคอยสั่ง หนูปิดบ้านหรือยังเนี่ยออกมาหน่อย เนี่ย อย่างนี้อย่างนั้นก็ต้องคอยกังวลเรื่องทรัพย์สมบัติ แล้วก็ อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะถึงเก้าสิบปีนะเรื่อยไปแต่ว่าอายุลิง อันนี้ก็เหมือนกับว่า ตอนนี้นี่ บางครั้งก็เป็น ทำให้เป็นที่อบอุ่นของ ลูกหลาน แล้วก็ว่าเป็นที่ คือทำงานก็มาแล้วทำงานมาแล้วอะไรมาอยู่ในวัยที่ ต้องเป็นที่บางครั้งก็ว่าตัวอายุก็เป็นที่ เบาใจให้ลูกหลาน หรือว่าบางครั้งก็ลูกหลานเห็นเป็น เป็น เป็นเพื่อนเล่นเหมือนกับว่าลูกหลานเป็นความเบาใจอะนะ เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็มันเป็นมันก็เป็นสัจธรรมเหมือนกัน คือก็อาจจะผูกมาทีหลังคือเอาเรื่องของคนมาเนี่ยเกี่ยวกันเยอะๆก็มีเหตุมีผล ที่อยู่ในอายุขัยของคนแบ่งปันไปอย่างนั้น แต่ ในระหว่างทั้งหมดนี่คือความเป็นจริงนะ แต่บางคนบางท่าน มีประโยชน์มากคนยังนึกถึงอยู่ ถ้ามีประโยชน์น้อยคนก็ไม่นึกถึง อย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พรรษามาแล้วเนี่ย เราก็ยังนึกถึง ส่วนดีพระเทวทัตแต่ชีวิตไปแล้วเราก็ยังนึกถึงพระธรรมภาพนะ ในส่วนที่ไม่ดี หรือว่าหลายๆหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้น เมื่อ สูญสิ้นไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เหลือนั่นคือ นามและโคตร ชื่อเสียงวงตระกูลอะไรต่างๆก็ยังเหลืออยู่เหมือนกันให้ไปนึกถึงแต่ตัวไม่รับรู้เสียแล้ว แต่ตัวไม่รับรู้เพราะฉะนั้น อายุคนเนี่ยถ้าคิดก็ ประมาณนี้นะแต่สำคัญในช่วงระหว่างมีชีวิตอยู่เนี่ยสำคัญตรงนี้ ว่า จะใช้ยังไงนะสำคัญตรงนี้แหละในการที่จะใช้ชีวิต สร้างสรรค์ สิ่งที่เป็นประโยชน์ นั่นก็คือ การ โอบอ้อมอารีถ้าอยู่ในหมู่คณะนะ วจีไพเราะสงเคราะห์ปวงชนวางตนพอดีอันนั้นคือหลักสังควัตถุ ที่จะคุมกันให้อยู่ได้โดยสวัสดิภาพ เพราะ ที่มนุษย์น่ะเป็นสัตว์สังคมต้องอยู่กับสังคม หนีไปไหนก็ไม่พ้นคน ถ้าอยู่ในโลกมนุษย์บางคนหนีไปหนีในป่าในเขาก็ยังไปเจอคนในป่าในเขาได้ ไปเจอ เพราะมนุษย์นั่นน่ะเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่ มีปัญญาพัฒนา นะ และความเจริญของสิ่งแวดล้อมต่างๆเรื่องของโลกนะมนุษย์เป็นผู้บัญชาการรวมทั้งความเสื่อมเลยนะ บัญชาการทั้งหมด นะอย่างอื่นไม่มีอย่างนี้เลย อย่างอื่นมีปัญญายังไงก็เป็นมาอย่างนั้น นะใต้เดือนเนี่ยไทยดินยังไงก็อย่างนั้นไม่มีพัฒนาที่ว่าจะพัฒนาเหล็กแหลมเจาะดินได้ไกล ก็เอาอย่างนั้นปลาไปทางแต่คนนี่ไม่ได้ แหม นกบินนี่บินเราน่าจะบินได้นกก็ทำกันทดสอบหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง เห็นปลาว่ายน้ำเราไปเอาอย่าง นี่มันมันต่างตรงนี้มันต่างกันที่ว่าคนน่ะตรงนี้อะไรพิเศษ มันมีใจเนี่ยเองใจของคนเนี่ยพิเศษ พิเศษมาก ต่างจากสัตว์ทุกประเภทเลยนะ แต่อันนี้ ถ้า ฝึกนะสั่งสมในทางที่ดีเนี่ยทำประโยชน์มาก นะแต่ว่าถ้าเราฝึกในทางที่ไม่ดีก็ทำโทษมากเหมือนกันนะอันนั้นคือใจของคนเราเพราะฉะนั้น การฝึกใจเนี่ยเป็นเรื่องที่บัณฑิต ท่านฝึกกัน แล้วที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตานังธรรมยติปติตาบัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน หรือฝึกจิตนั่น คือพอฝึกแล้วพัฒนาแล้ว ความรู้ก็ช่วยใจที่มีคุณธรรมเนี่ยให้ดำเนินอยู่ในทางที่ดีที่ชอบได้ สำคัญตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ฝึกไม่ฝึกปกติของใจเนี่ยมีปกติหนึ่ง ทูลังคำมังเที่ยวไปไกลนั่งอยู่นี่นะใจคิดไปแล้ว แม่ สะพานกรุงธนตัวนี้เป็นยังไงเนาะแสงสีเสียงมันคิดไปเรื่อยเลยนะอยู่ที่นี่นึกถึงที่บ้านมาทีเดียวทีเดียว เอกจรังเที่ยวไปดวงเดียว ลักษณะของใจ นึกถึงยามที่เราฝันเนี่ย เหนื่อยจังนะนอนกันเนี่ยไปวันเดียวแล้วเหนื่อย ทูลังคมังมีถ้ำที่อาศัยถ้ำมันนั่นคือร่างกาย นะ แล้วก็ยะถะกามานิปัตตินังมีปกติตกไปสู่ที่ต่ำใจนะปกติอย่างนี้นะถ้าไม่ฝึก ไม่ฝึกใจเนี่ยพอสุดท้ายเราไม่ฝึกใจเราก็ต้องไปให้คนอื่นเขาดัดกาย คือไปอยู่ในที่คุมขังว่าอย่างนั้น นั่นคือ จิตที่ฝึกเสียแล้ว ดีแล้วควรฝึกด้วยคนถ้าไม่ควรฝึกบางอย่างจะแย่กว่า สัตว์ประเภทอื่นอีกเพราะฉะนั้น ในฐานะของพุทธศาสนา การสั่งสมคุณงามความดี การทำจิตให้ชินอยู่กับความดีเนี่ยแม้กระทั่งเล็กน้อยเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ น้ำหยดทีละน้อยน้ำย้อยทีละหยดหยดมากหยดน้อยหยดบ่อยๆก็หมด บุญกรรมถึงทำน้อยแต่ทำบ่อยก็ปรากฏ ราชกิจแม้ผิดน้อยแต่ผิดบ่อยก็เสื่อมยศ ศีลธรรมแม้ทำน้อยแต่ทำบ่อยก็ปรากฏ เงินทองมีน้อยแต่ มีมากๆแต่ใจบ่อยก็ยังหมด คือทุกอย่างสั่งสมทีละนิดทีละนิดชินไปแล้วก็จะเต็มได้ บุญกุศลเนี่ยเต็ม เต็มที่ไหนแล้วเต็มที่ใจเนี่ยเมื่อใจเต็มแล้วเนี่ย ทุกอย่าง ก็จะมาหาคือใจรองรับได้จะสังเกตว่า ถ้าใจอันนั้นไม่มีบุญกุศลไปรับนะสมบัติมีก็จะหายไป มันจะหายไปหมายความว่า เขาบอกว่า สมบัติสมบัติต่างๆเป็นที่มาหาคนดี จะสังเกตว่า ในยุค พ่อแม่บิดามารดาบางท่านเป็นเศรษฐีสร้างสมบัติไว้มากเพราะมีศีลธรรม ต่อมาถึงยุคหนึ่ง ลูกในยุคลูกหลานอาจจะขาดศีลธรรม ประพฤติไม่ดีไม่งามสมบัติก็ค่อยหายไป เพราะฉะนั้นจิตใจดีสักอย่างแล้วทรัพย์สมบัติ ที่ยังไม่มีก็จะมีที่มีแล้วก็จะมากขึ้น เพราะฉะนั้นใจเนี่ยสำคัญจริงๆสำคัญ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจสำคัญกว่าอย่างอื่น แต่ ใจกับกายก็ต้องอาศัยไปด้วยกันเราก็ต้องบำรุงร่างกายให้ดีเพื่อ จะให้ใจอยู่ได้ทำประโยชน์ได้มาก เพราะต้องอาศัยกันถ้าไม่อาศัยกันแล้ว ใจไม่อาศัยกาย ใจก็เป็นวิญญาณนี่แหละ บางคำบอกว่าวิญญาณนี่ก็ไม่ใช่นะ ก็เรียกเป็นผีเป็นอะไรนะถ้าไม่อาศัยกายถ้ากาย ถ้าไม่อาศัยใจกายนั่นก็เป็นศพไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องอาศัยกัน เราก็ต้องบำรุงทั้งกายทั้งใจ ให้ดี มีอายุวรรณะสุขภละนี่แหละ ดังที่ทุกท่านได้มาสวดมนต์ทำวัดกันเนี่ยเรามาให้ อาหารใจก่อนสั่งสมไว้ก็จะบำรุงใจทั้งบำบัดทั้งบำรุง นะ แล้วก็ กายเราก็จะอยู่ได้ใจสำคัญเพราะโลกบางอย่าง ต้องอาศัยกำลังใจ บางอย่างกำลังใจโลกยังไม่สามารถจะ มาย่ำยีกายได้เลยเพราะฉะนั้นญาติโยมทุกท่าน อาตมาภาพขออาตมาด้วย ความยินดีที่มาร่วมมนต์ทำวัดสวดมนต์ขณะ ที่นี้เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลให้แก่ตนเองของทุกท่านติดตามตนไปได้ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ขออำนาจคุณความดีที่ญาติโยมทุกท่าน ได้บำเพ็ญมา จงอำนวยอวยชัยให้ทุกท่าน จงเจริญด้วย จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธรรมตาสมบัติธรรมตาสมบัติจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญ